ที่ดิน 30 ไร่ของณัฐมนต์ดิ่งเกต ชาวบ้านโนนพยอม ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เรียกได้ว่าอยู่ในพื้นที่ไข่แดงค่ะ ซึ่งจะต้องอยู่ในแนวก่อสร้างท่าเรือบกทั้งแปลง
เป็นนาเป็นสวนซื่อๆเลย
เธอบอกว่าแม้ไม่ได้คัดค้านโครงการพัฒนาของรัฐ แต่ก็กังวลว่าเงินที่ได้จากการซื้อขายที่ดิน อาจจะหาซื้อแปลงที่มีความเหมาะสมแบบนี้ไม่ได้ รวมทั้งอาจจะได้ที่ดินลดลง เพราะต้องยอมรับว่าราคาที่ดินแถบนี้ค่อนข้างสูงค่ะ
ตรงราคานี่ยังบ่ทันได้ว่าค่ะ แต่ว่าถ้าพื้นที่สีแดงเพิ่นขีดกรอบไว้นี่ คือรู้อยู่ค่ะว่ามีแต่ว่าราคานี่เขาเจ้าบ่ทันได้ว่าหรอกค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาซื้อขายเท่าไหร่ค่ะตอนนี้
ตอนนี้นะคะ ก็อย่างนั้นก็ประมาณ8-9 แสนขึ้นแล้วค่ะ ค่ะ ถ้าตามนั้นนะคะ เพราะว่าหลายปีที่แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็บ่ทันได้รู้ เพราะว่าเราบ่ทันได้ไปประเมินอิหยังจักอย่าง
มติท่าเรือบกที่เห็นควรให้สร้างใน2จังหวัด แต่ดูเหมือนว่าขอนแก่นน่าจะมีความคืบหน้า เพราะศึกษาทั้งความเหมาะสมและรูปแบบการลงทุนไปแล้ว แต่เมื่อขยับไปดูที่นครราชสีมา มีการเลือกพื้นที่ไว้2จุดด้วยกันค่ะ จุดแรกคือสถานีรถไฟบ้านกระโดน จุดนี้มีลานกองเก็บตู้คอนเทนเนอร์หรือ CY แต่การจะลำเลียงสินค้าจากอีสานใต้เพื่อมาทำพิธีทางศุลกากร หัวรถจักรจะต้องลากรถตู้คอนเทนเนอร์ย้อนไปกลับราวๆ 40 กิโลเมตร ทำให้ยังมีข้อจำกัดในจุดนี้ค่ะ
แต่ถ้ามีท่าเรือบกเกิดขึ้นที่จังหวัดนครราชสีมา การขนส่งสินค้าทั้งหมดเนี่ยนะครับ หรือแม้กระทั่งผมเข้าใจว่า 70% ขึ้นไปจะผ่านทางระบบราง ซึ่งจะทำให้ ระบบรางเนี่ยนะครับ ต้องคิดดูว่า1หัวรถจักรเนี่ยครับเขาสามารถที่ดึงแค่รถตู้คอนเทนเนอร์ไปได้สัก 40-50 ตู้ ถ้าอย่างกรณีของจังหวัดนครราชสีมาปัจจุบันเนี่ยนะครับส่งออกประมาณ 200,000 ตู้ ปัจจุบันเนี่ยมันส่งออกเกิน 200,000 ตู้อยู่แล้ว แต่พูดถึง 200,000 ตู้นะครับ ถ้า 200,000 ตู้เนี่ยนะครับปกติเนี่ยรถจะต้องมีอยู่บน ถนนเนี่ยนะครับไม่ต่ำกว่า 500,000 เที่ยว ในการที่จะวิ่งจากจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยไปยังแหลมฉบัง
อีกจุดหนึ่งที่คาดว่าน่าจะเหมาะสม คือสถานีรถไฟกุดจิกนากลาง อำเภอสูงเนิน แต่ก็มีเสียงสะท้อนจากภาครัฐ ว่าจุดนี้เป็นทางน้ำผ่านหรือว่าฟลัดเวย์ซึ่งเสี่ยงต่อน้ำท่วม
แต่ในขณะเดียวกัน มาทางกุดจิกเนี่ยนะครับหรือนากลางที่มีทางการศึกษาของสนข.ของกระทรวงคมนาคมเนี่ย ก็มีข้อจำกัดว่า ทาง โยธาธิการและผังเมืองของจังหวัดนครราชสีมาก็บอกว่าเป็นทาง น้ำผ่าน ซึ่งจะต้องมีแผนการในการที่จะต้องไปบริหารจัดการเรื่องน้ำให้ดีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ถึงบอกว่า มีข้อดีและข้อด้อยแตกต่างกัน เราก็เลยพยายามเรียกร้องว่าให้การท่าเรือซึ่งได้รับมติจากทางคณะรัฐมนตรีให้เป็นผู้ที่ทำการศึกษาเนี่ยนะครับ ได้เจียดงบประมาณบางส่วนมาเพื่อทำการศึกษาเชิงลึกนะครับ
การท่าเรือแห่งประเทศไทยตั้งงบประมาณการศึกษาความเหมาะสมพัฒนาท่าเรือบก ทั้งในจังหวัดนครราชสีมาและขอนแก่น แห่งละ 15 ล้านบาท แต่เนื่องจากนครราชสีมามีพื้นที่ที่มีความเหมาะสม 2 จุด ภายใต้งบประมาณที่จำกัด ภาคเอกชนจึงเรียกร้องให้การท่าเรือตั้งงบประมาณเพิ่มเติม เพื่อศึกษาความเหมาะสมในเชิงลึก เพราะถ้ายังล่าช้าโอกาสในการขยายโรงงานอุตสาหกรรมเข้ามาในพื้นที่ก็จะยืดระยะเวลาออกไป รวมทั้งเสียโอกาสในการลดต้นทุนค่าขนส่งโลจิสติกจากทางบกมาสู่ทางราง